Seven confirmed deaths. Mostly children. Something bad's coming.
มันกลับมาอีกแล้วกับปีศาจในคราบตัวตลกในเรื่อง It ที่มีชื่อภาคว่า Welcome to Derry ที่จะสร้างโดย HBO และ Warner Brother ในรูปแบบของซีรีส์ที่จะฉายใน HBO Max ซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนของปีนี้ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึง trailer เนี่ย เราต้องขอย้อนไปในภาพยนตร์ในภาคแรก กับชื่อภาคว่า It Chapter 1 ที่เข้าฉายในปี 2017 เล่าถึงกลุ่มเด็กๆ ที่เรียกว่า Loser Club ในเมืองเดอร์รี่ที่พวกเขานั้นได้เจอกับตัวตลกที่เรียกตัวเองว่า Pennywise ซึ่งไอปีศาจตัวนี้เนี่ยจะปรากฏตัวทุกๆ 27 ปี เพื่อจับเด็กๆนั้นไปกิน และในตอนจบ Loser Club ก็ได้ทำให้ Pennywise ได้รับบาดเจ็บและหลบหนีกันไป โดยพวกเขานั้นได้สาบานกันไว้ว่าจะกลับมาจัดการมันอีกครั้ง ถ้าเกิดว่ามันนั้นโผล่ขึ้นมาอีก ซึ่งในภาคแรกเนี่ยได้คะแนน IMDb ไปถึง 7.3 คะแนน และทำรายได้สูงถึง 700 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ชาแท้ชาดีต้อง TTT ชาสำหรับคนรักสุขภาพ ความหวานจากธรรมชาติของหญ้าหวาน ไม่มีน้ำตาลแน่นอน TTT มีชาให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาเลมอนน้ำผึ้ง ชาบ๊วย ชาแอปเปิลบอกได้เลยว่าดื่มแล้วสดชื่นแบบ healthy แน่นอน และเมนูเด็ดก็คือชานมขิง ช่วยบรรเทาอาการหวัด ลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือด แก้ท้องอืด สั่งได้ทั้งแบบร้อนและเย็น สามารถสั่งผ่าน Grab Line Man Robinhood Shopee Food ชาแท้ชาดีต้อง TTT Chapter 2 ต่อมาหรือว่าภาค 2 นั่นเอง ที่เข้าฉายในปี 2019 เป็นเรื่องราวหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกที่ทิ้งระยะมาถึง 27 ปีเหมือนเคย ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้โตกันเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว และพวกเขาทั้งหมดได้กลับมารวมตัวอีกครั้งที่เมืองเดอร์รี่เพราะถึงเวลาที่เพนนีไวท์นั้นได้กลับมาตามล่าเด็กๆกันอีกครั้ง และเพื่อที่พวกเขานั้นจะกำจัดเพนนีไวท์จะต้องทำพิธีกรรมที่ชื่อว่า Ritual of Truth แต่สุดท้ายพิธีกรรมนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกำจัดเพนนีไวท์หรือว่าตัวตลกตัวนี้ไปได้ พวกเขาเลยคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าความกลัวทำให้พลังของเพนนีไวท์นั้นเพิ่มพูนขึ้น ทำไมเราถึงไม่ทำให้มันกลัวซะเองล่ะ พลังของเจ้าตัวตลกนี้จะได้ลดลง ทุกคนจึงลุมด่าเจ้าตัวตลกตัวนี้ทำให้มันกลัวและควักหัวใจออกมาและบีบจนตัวเองตาย ซึ่งคะแนนใน It Chapter 2 นี้ได้คะแนนไปเพียงแค่ 6.5 คะแนนใน IMDb และทำรายได้ไปเพียงแค่ 473 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งน้อยกว่าภาคแรกอย่างมาก และกลับมาในซีรีส์ภาค Welcome to Derry ที่จะเข้าฉาย จะไม่ได้เล่าเรื่องราวต่อจากภาค 1 และภาค 2 แต่จะเป็นการเล่าถึงต้นกำเนิดเจ้าตัวตลกที่มีชื่อว่า Pennywise และในซีรีส์อาจจะมีความลับด้านมืดของเมืองเดลี่ในปี 1962 ซึ่งเป็นปีก่อน Chapter 1 ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ภาพยนตร์ภาคแรกถึง 27 ปี เราจะได้เห็นภาพบรรยากาศของเมืองเดลี่ในปี 1962 ที่จะเต็มไปด้วยความลึกลับที่ซ่อนอยู่ ตั้งแต่ที่ Pennywise หรือว่าเจ้าตัวตลกตัวนี้เนี่ยยังเป็นมนุษย์ และเริ่มปรากฏตัวในเมืองเดลี่ทำให้เห็นความลึกลับของตัวตลกสุดโหด และยังมีฉากที่สยดสยองและมีความตื่นกลัวในหมู่เด็กๆ เหตุการณ์ที่หายตัวไปของเด็กในเมืองนี้ และรวมถึงเหตุการณ์ลึกลับและเสียงประหลาดในท่อของเมือง ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณแรกว่าเมืองนั้นกำลังถูกครอบงำโดยเจ้าตัวตลก ด้วยพลังปีศาจซึ่งนำมาถึงการหายตัวไปของเด็กๆ และเสียงหัวเราะที่ถือว่าเป็น signature ของเจ้า Pennywise ยิ่งช่วยเสริมบรรยากาศที่ทำให้น่ากลัวยิ่งขึ้น นอกจากนี้เราอาจจะได้เห็น Pennywise ในมุมต่างๆ และมิติใหม่ๆ ที่มีมากกว่าแค่การล่อลวงเด็กๆ ด้วยลูกโป่งสีแดง เราอาจจะได้เห็นถึงที่มาของพลังและความสัมพันธ์ของอิดกับเมืองเดอรี่แห่งนี้ ว่าทำไมถึงกลายเป็นเมืองที่มีเรื่องราวที่ลึกลับ แม้รายละเอียดส่วนใหญ่ของเรื่องยังถูกเก็บเป็นความลับ แต่จาก trailer ที่ปล่อยมาเนี่ยทำให้เรานั้นรู้สึกได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เล่าแค่เรื่องราวของตัวตลก Pennywise แต่อาจจะมีประเด็นที่สะท้อนถึงสังคมในยุคสมัยนั้น ในเรื่องของความขัดแย้งทางเชื้อชาติและสีผิว รวมถึงการกดขี่ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงไปถึงเจ้าตัวตลกที่มีชื่อว่า Pennywise และถ้าดูดีๆเนี่ยอาจจะมีประเด็นสังคมต่างๆ ของยุคอเมริกาในช่วงปี 60 กับเหตุการณ์เพลิงไหม้คลับของคนผิวสี ชื่อดังในเมืองเดอรี่ที่เรียกว่า Black Spot เหตุการณ์นี้เป็นการวางเพลิงโดยกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า Mighty Legion of White Supremacy ซึ่งแสดงถึงความตึงเครียดทางเชื้อชาติที่รุนแรงในช่วงทศวรรษปี 60 และยังช่วยขยายถึงความชั่วร้ายที่ Black Spot มีอิทธิพลกับชาวเมืองเดอรี่ และใน trailer เนี่ยเราก็ยังได้เห็น Easter egg เล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่อย่างการปรากฏตัวของ Dick Hallorann ที่เป็นตัวละครมาจากเรื่อง The Shining ในนวนิยายเขานั้นเป็นพ่อครัวของ Overlook และเป็นคนที่เหมือนว่าจะมีพลังจิต The Shining หรือว่า The Shine เนี่ยเป็นพลังจิตที่สามารถที่จะอ่านใจ สามารถสื่อสารกันผ่านจิตใจของผู้คนได้ มองเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตและอนาคตได้เหมือนกัน และซีนที่เห็นรถขนนักโทษของเรือนจำ Shawshank State Prison ซึ่งก็เหมือนว่าจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันกับภาพยนตร์เรื่อง The Shawshank Redemption ซึ่งทั้งสองเรื่องนั้นสร้างมาจากนวนิยายของ Stephen King เหมือนกับเรื่อง It โดยในซีรีส์ในภาคนี้ได้ผู้กำกับอย่าง Andres Macias ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นผู้กำกับที่กำกับภาค 1 และ 2 มาอีกด้วย และกำกับของเขาในซีรีส์ในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ 3 ซึ่งได้นำเรื่อง It เนี่ยมาดัดแปลงจากนวนิยาย และยังมีนักแสดงอย่างโจวานอเดโป เทเลอร์เพจ คิชชอป เจมส์รีมา สตีเฟนไรเดอร์ แม็กเดรินสโต รูดี้แมนคูโซและนักแสดงที่สร้างตำนานให้ผู้คนนั้นได้จดจำด้วยการแสดงเป็นเจ้าปีศาจตัวตลกที่มีชื่อว่าเพนนีไวท์นี้ อย่างบิลสกาการ์ดที่ได้กลับมารับบทเพนนีไวท์อีกครั้ง แต่ถึงยังไงแฟนๆเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันว่าเจ้าเพนนีไวท์เนี่ยเกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ไฟไหม้แบ็กสปอร์ตหรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเกลียดชัง ที่ได้กลายมาเป็นโศกนาฏกรรมสุดสลดในเมืองเดอร์รี่ ต้นแบบของวงจร 27 ปีในเมืองที่อิดนั้นตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไล่ล่าเหยื่อ และความจริงที่ว่าทุกอย่างในเมืองเดอร์รี่นั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มีผู้อยู่เบื้องหลังผู้ก่อวินาศกรรมมาโดยตลอด เรื่องราวจะเป็นยังไงกับปริศนาเงื่อนงำมากมาย ที่จะค่อยๆ พาเราไขเข้าไปหาข้อสงสัย และหาคำตอบของเรื่องราวที่ดูน่ากลัว โดยอิดนั้นจะเข้าฉาย EP แรกในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ ทางช่องสตรีมบน HBO Max ซีรีส์ความยาวถึง 8 ตอน รอติดตามเจ้าปีศาจตัวตลก Pennywise ในซีรีส์เรื่อง It Welcome to Derry